โอ้สบายดีพี่น้อง ถือว่าไปพิษชีวิตเปลี่ยน ไปพิษหน่อยหนึ่งเนาะไปพิษหน่อยหนึ่งมันลมบัดที่นี่ ไปบ่ได้เลยค่ะ ค่าค่ะกะลี ผลสรุปว่าได้ถารถเนาะพี่น้อง หมู่เพิ่นกำลังมาซอย ติดต่อหาหมู่ รถเอารถหมู่มาดึงเนาะลองเบิ่งว่าสิดึงได้บ่ ตอนแรกอะติดต่อหารถไถนาใหญ่เนาะรถอ่า เพิ่นเอิ้นหยังก็ฝั่งไทยนะรถอัน มวนคูโบต้านะรถไถนะรถฟอร์ดเนาะน่าสิเพิ่นน่าสิเอิ้นรถฟอร์ดแหละแต่ว่าอยู่ลาวเอิ้นรถไถนาใหญ่ แต่ว่าเพิ่นบ่ว่างเนาะรถไถนาใหญ่ก็เลย พอดีหมู่ติดต่อมาพอดีหมู่ฮักแพงกันเพิ่นติดต่อมาว่าเพิ่นสิมาช่วยเนาะ เดี๋ยวถ้าติดตามเบิ่งนำกันบัดหมู่มาว่ามันสิขึ้นได้บ่ ถ้าขึ้นบ่ได้ก็แม่นสิได้นอนนี่แหละ <laughs> ลองเบิ่งเนาะ ถ้าบ่โอใส่อันโฟโลตั้งแต่แรกก็น่าจะไปได้คิดว่าเนาะ แต่นี่บ่โอใส่อันโฟไฮโฟไฮไปฮอดหั้น แล้วมันคาแล้วบ่โอจึงได้ใส่โฟโล แล้วบัดทีนี้มันบ่ทันแล้วมันสายเกินแล้วไปบ่ได้เลยเพราะรถมันคุงคันซีละ เพราะว่าเราเร่งเครื่องก็มีแต่ล้อรถที่หมุน เดี๋ยวท่ารถอันนะรถหมู่มาก่อนพี่น้อง ท่าหน่อยหนึ่ง ตอนนี้แม่นเฮาได้หมู่มาซอยเนาะทุกคน หมู่อยู่บ้านใกล้เคียงเนาะอยู่หมู่บ้านใกล้เคียง ออกไปลัดเอาเพิ่น ขี่รถจักรออกไปลัดเอาเพิ่นเนาะ สภาพ ถอยเนาะ โอเค เอาบ่แตะคันเร่งคันใดเต้เอา อ่า โอเค
เอากระจกลงเด้อมันจังได้ยินเวลาเอิ้นหากัน
มาทุกคนมาดิ หาเบิ่งนะเกียมดึงแล้ว รู้สึกว่ารถน่ะลงแห้งอีหลีตอนนี้นะตีนตีนมันจนลุบลงไปเลย
ของเฮาน่ะติดก็คือเก่าไดเพราะว่ามันจับแหละ มันหมุนอยู่หม้องเก่า ส่วนขาดบ่ ใหม่แล้วจ้ะ นี่เสร็จแล้วเลย
ขาดเลย
สายแบบนี้เอาเอาใหญ่ขึ้นกว่านี้จักหน่อยอ่ะ
ไข่นะ แต่ว่า
ขาด
สนสนนะมีบ่
ลวดล้อม ตามล้อมไปนะ
มีบ่ลุงสนทางนะ
ฮะ
ตัวมันขาด ขาดทางนี้
บ่อน้ำมันขาดส่วนนี้
พี่พี่
เออได้เอาตัวนี้ไปเป็นแบบเอาใหญ่กว่านี้
ใหญ่กว่านี้ก็ได้
ประมาณจักแมตรเลย
สี่ห้าเมตร
หาเนาะ
อืม
เอาหาแมตรลุงให้เขาอันได้เอาตัวล็อกมานี่น้ำล็อกล็อกแบบนี้เลยสองขา แม่นบ่เฮ้ย
เออ
ล็อกสองขาไหมเนาะ ตัวล็อก
เออเอาเอาอันนี้น้ำ
มันมีน้ำอยู่แล้วนี่นะ
อ่าเอานี่นะ
นี่กระเจหันอยู่บ่ล่ะ
เออ เอาซ้ายนี่หาแมตรแล้วก็เอาตัวล็อกนี่สี่อัน เอาเอาใหญ่กว่านี้หน่อยหนึ่ง
ดึงเป็นสิล่มนะ
นะ เดี๋ยวเขาจังสีรายเงินให้เด้อ
เออ ตั้งนั้นคืออยู่แต่ว่ามันล่มเนี่ยมันสิติดนำกัน
บ่มันล้มบ่ได้แล้วนะก็เชือกยาวนะแม่
บ่ไหว <laughs> มันมันบ่ไปฮะหยังวะ
คือว่าดึงหนาว่าเอาเอาเชือกเอาสลิงยาวเนาะ
เออคันสิบเมตรมาใช้
สลิงสิบเมตรไปดึงอยู่
อ่า
ดึงหนาบ่สัน
เออ
เอาซิปบ่
เออ
เอาลุงเอาสิบเมตรเด้อ
เอาซิปโลดครับอันนั้นก็ให้มันทุบเป็นช่องสิทธิ์เลย
สิบเมตร เอาใหญ่กว่าหันจักหน่อย
ส่วนส่วนเลาะเลาะเลาะมันเป็นห้องมันน่ะมันบ่พับเด้
ดึงทางหน้าบ่บัดนี้
อืมดึงหน่อย เพราะว่าทางหลังบ่ได้กับสิได้หาสวนใส่
กันใส่กันเจ้าใส่อย่างน้ำนี่วิทย์
เออแม่นแท้
อืม
แบบนี้มันอยู่แล้วมันอยู่เลย
เออ
หมอมันข้ามหามาแล้ว
แม่น
พอตอนแรกคือว่าแล้วบ่ได้ใส่โฟ เออบ่ได้ใส่อันโฟโลใส่โฟไฮ เออโฟไว้อะนะโฟไฮแล้วมันนี่ไปค้าเขาจังใส่ใส่แล้วมันควัดแท้จริงมันสิไปแล้ว
อืม
มันกำลังบืนอะเด้ คือว่าแล้วมันบ่แม่นทางเนาะลงไปแล้วก็ยังว่า
เนี่ยนะดินดินอะไรมันจมลงมาเลยนะ
สิตกใหม่อยู่เต้เนาะ
โอ้ยต้องอยู่กันนะ
เนาะ
ไม่ได้หรอก มันดิ้นอยู่ที่อันนี้ แล้วก็ลงมาจากมือ
ฮักกะฮักกะลงมามื้อนี้
เออเออยังนั้นหรอก ว่าไง มาลองรถ รถแม่
ส่วนออกไปนำพี่น้องเพราะว่ามันสิได้อัน บ่มีดินตันแน่เนาะ
บอสเป็นดินอันเหลืองอันนี้
พอหาก็เป็นหยังเลย ตั้งอยากร้องได้อันความคิดเฉพาะค่ะ พอมื้อเช้าเลยนะ มื้อเช้านี่เขาฆ่าในต้นแต่เนาะทางสมขึ้นเมื่อโนนสมบูรณ์เนี่ย เขาหนักฆ่าแล้วเขาลงต้มทั้งขางว่ะรถใจโฟวินปะมันคือขาก
ลองวิ่งกันนะ
<laughs> มันบ่แม่นคือทางที่บัดนี้เนาะ
ลม
เออ
ทางมันแห้งเนาะ
มื้อเช้ารถวูบวูบวูบมาเลยเด้บิดแต๊บแล้วก็เหยียบรถเลย บัดนี้มันบ่คือทางเนี่ยบัดนี้เนาะ อันนี้มันไถนาเฮ้ย ถือว่ารอบนี้คือสิซัวอยู่เนาะพี่น้อง ตอนนี้ถ้าอ้ายเพิ่นไปซื้ออันสายดึงอยู่ สายสลิง กำลังไปซื้อสายสลิง ตอนนี้ทั้งพี่น้องเพิ่นก็ ซอยขุดที่มัน คุงพื้นเนาะ ขุดไอ้ดินลงให้มัน ห่างออกจากคันซีรถ ถือว่าเบิ่งจากล้อทั้งหน้านี่ยังค้ำอยู่เนาะ เพราะว่าล้อมันตกลงเนาะ ตามจริงมันต้องหับน้ำหนักมันต้องอันนี้ขึ้น
มันยอดลงได้บ่
อ่า
มันยอดลงบางแหง
แม่นบ่เด้
ส่วนเอาส่วนเอาไว้วักมันบ่
อ่า ขนาดส่วนออกบักหลายเลยนี่ ยังค้ำอยู่นี่
ลายหน่อย
อ๋อ เลิกเลิก เดี๋ยวถ่าซ้ายสลิงมาแล้วสิดึงอีกหอบหนึ่ง คือสิบสิบเรือดอกหอบนี่ คือสิขึ้นอยู่เนาะพี่น้อง ข้างนี้ก็คุดละ โอ้ลงลายเลย เคยแต่ซะปลาพี่น้องมือนี่ซะเอารถ มือนี่ซะเอารถมือนี่ ฮะ อ่า
ได้ได้
โอ้
ยันแต่มันสั่นยันมันจ้องลงอ่ะ
เหยียบป่ะปะเนี่ย
เออ
จะค้นเหยียบอ่ะ
ไหนขึ้นกันมาลืมมึงดู
โอ้ยเอายกออกมาอีกแน่
อ้าวเจ็ดสิบทางนี้ไฟเท่าไรมา
โอ้ย
ห้าสิบ
ห้าสิบเด้ร้อย
ห้าร้อยจะกี่ขึ้น
ร้อยเศร้าเลยเด้
ห้าร้อยจะกี่ขึ้นนี่นะ
ระวังน้ำเด้อบาดมันสิลง
โอ้ย
ไม่คือก็ก็แก
ไม่สั่น
เออ ขึ้นมาดู
เงาเนี่ยใครเนาะ
ขึ้นมาดูขึ้นทำนึงจะเข้าอยู่
ได้ อยู่ บ่ตีเลยครับ
มันพอกันขึ้นมาอีกสองคนนะครับมัน
ไม่สั้น ไม่สั้น รักเพิ่ม ก็เล็กนะมันพยายามมันเอาแป้งแต่งเก่งใช่แล้วก็ค่อย
ตอนไม่น่าหรอกสอง
ตัวน้อย
ไว้น้ำบอกกี้ไปเอาคนนี้
ดีกว่าสิ เพราะสิไป
ไปพูดน้ำสอน
นอนมัน
หัวแล้ว ไว้เจ้า
หาแป้นมาลงตอบแป้นมาจากสองอัน
หาแป้งมันมาห้อง
สี่อันก็ได้
กินเนี่ย
ขากระลิกมานี่พ่อ
มาหมุนไป ต่อเนี่ยยาวที่เอาต่อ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 มา ง่าย แชมป์อ่ะ เดี๋ยวแม่ต่อมาก่อน เอากันละ ปล่อยไหมต่อ
ผู้ซอยก็ยังประกอบ
<laughs>
อาวุธอยู่ มาฮอดจากประกอบเอา
เออ
บ่ได้เกี่ยมมาแต่เฮือนเด้อนี่
เลี้ยวเลี้ยว บ่ต้องเตรียม
เอาแบบชุดเลย ฮักบ่ แต่เนี่ยมันแข็งมีแต่แข็งอยู่มัน
หันเลาะหันเลาะ
ตอนนี้เรากำลังย้ายพี่น้อง ตอนแรกนี่เราดึงทางหลังเนาะ ดึงทางหลังแล้วมันบ่ขึ้น บัดนี้ซื้อสายสลิงมาใหม่ สิบห้าเมตร แล้วก็สิมาดึงทางหน้าบัดนี้เนาะ ดึงทางหน้าไปบัดนี้ ตอนนี้กำลังเอากระลิกยกยกขึ้นเพราะว่าที่ว่าพื้นมัน ลงหอดคันซีหั้นนะ
กูนั่งให้รถจักรมาถึง เออเติมขึ้นต้นวินี่ใคร
หาใหม่เมื่อกี้ใหม่นะเอา เอาผ่านขึ้นโว้ย
ใช่แล้วผ่านนะละ
ได้เนาะฮะ
ฮะเอาผ่ามาครับ ใส่มองได้เฮ้ยผ่า
ใส่มงอันนั้นมันนั่น
มองมองนี่วะ
เออบ่ให้มันคุ้ง
ยังมาคือก็ได้เออ
เอามาเคียนนี่ซื้อเคียนนี่ใช้บ่ให้มันอันหักเอานั่น บ่หักบ่
ยันใช้รถแล้วมัน
นี่บ่
บ่ให้มันไปแห้ง
นี่นะ
มาต่อเลยต่อ
ปุ้ม
ปงนี่ซื้อป่ะเอ่อ
ข้างหลังเนาะ
มัดไว้รถ
มัดเนาะ
หาอันแขนมันมัดไว้แล้วพอ
สอดกันเลย สอดข้างหน้านี่ผมย้อนสลิปลงมา
อ่า นี่เนาะ
เมื่อไหร่จะถอยทำไม
โอ้ หากระหู หากระหูไอ้น้อง
กูกระกา บ่เขาใส่ทั้งเครื่องเลย
มา ไม่นี่วะ
แต่ปันห้องกระตุกคิดเป็นไหม
ดิกขึ้นมาอีกบ่ ไปเลี้ยวเอาชบใช้ในขางมันเลยคือจะเก่าน่ะ ขันกูลงไปกูฆ่าขี้ตมต้อ
บ่ลงกระสร้างขนาดนั้น อีข้าเอาคนขึ้นแล้วมั้ง
จะว่าให้กูลงไปฆ่าขี้ตมต้อ
โอ้ยมันเป็นตื้นๆเออมันเป็นตื้นๆพี่ขนาดเอาขึ้นแล้วได้มันขึ้นได้นี่ยังคุ้มบักเลิกๆนี่
เออ
มันพอแล้วมันจะบุขึ้น
โอ้มันเป็นตื้นๆลุงจนหอดบักหินนี่นะอ่ะมันขวดมาหอดหินแล้วนี่
อ่า มันบืนมันก็ได้แต่บืนแล้วมันก็จึกตัวนั้น
บาดนี้มันเบิดแห้งเลยเอิกมัน
มันมัน
คงแล้วก็บุย
เออ
สู้ว่าดินเพียงนี่มันก็บ่ขึ้นแล้ว
ลุยชื่อ
เออ
โน่นน่ะนะ
นี่ได้นี่
อ่า
นี่เคลียร์เบิ่งในหอดมาขี้หินแล้วนี่
ขนาดมันมีขี้ตมมันยังอยู่แล้วเนาะมันบืนลงเลย
อ่า อันนี้ว่ามาครึ่งอีก มาคุ้งอันนี้อีก
ทางเบิ่งกันตีนหน้ามันบ่มีแนวคา
อืม
ตีหลังสิบืนให้อยู่แล้ว
ตีนหนาบ่และหนาและเบิร์น
หน้าบืนบ่
เปิดเปิดโฟเด้
เออ
เปิดโฟวิน
มันบ่ได้มันบ่ได้บืนสี่รอบบ่
เบิร์นสี่ล้อละ
ทางขึ้นกันเลย
เออแต่มันค่ำซื่อ
เนี่ย แค่หนึ่งจ้ะ ลองก่อนเดี๋ยวค่ะเดี๋ยวเอาเป็นกระเทินเอาเป็นถึงก็ลงนะ
ตัวนี้ขึ้นเจ้ากันข้างนี้ขึ้นเจ้ากัน
เอานี้ขาดก่อน
ไอ้สวดเนาะ
อืม อืม
เออ
ต่ำที่จะเป็น
ตัวนั้นก็ดึงน้ำตัวนี้ก็ดึงน้ำโอ้ย
ของมันเลิกดีเอา
ไปอยู่
ก็ขึ้นแล้วแล้วเอาไถจะลังก็เด้อ
ไถหน้าป่ะ <laughs> น่ะลุงมาลงแล้วต้องได้ไถหน้าได้ลุงวะ เฮ็ดเพื่อนฟอร์จูเนอร์เขาเฮ็ดอะป่ะ
แม่น
เออ
โอ้
ฟอร์จูเนอร์เขาเฮ็ดให้คักเลยไถหน้าเลย
แต่นะ
เอาไทยจักคานฮะ
แบบไถแบบไถหน้าใหญ่อะเด้
อืม
คานใหญ่ๆเออป้าตัว
เออ เห็นเขาเฮ็ดอยู่ได เขาก็ไถอยู่ที่ไหน
เออแห้งอะลิ
แต่ว่ามันบ่ได้ขี้ตมเฮาแนวนี้มันไถหุดไถมันผู้ เออมันแข็งนั่นน่ะมันได้
อ๋อ เฮ็ดขี้ตมนั่นนี่ก็สิค่าคือกันแล้วเนาะ
โย ออฟโรดก็จักว่ายากแหล้วคันขี้ตมนั่น
ตีนมันสิเป็นนั่นคือตีนรถไถนั่น
ออฟโรดบ่
อืม
อืมตีน
น้ำนี่เป็นน้ำใหญ่ๆ
ตีนน้ำแม่
เพียง
แต่ยกปานนี่ตีนมันยังอยู่หม้องเก่าเจ้ จำได้
ยังโหลดอยู่เนาะ ตีนยังโหลดงาน เป็นกะลิกจังหวะ ต่อทั้งหลังบ่
ชอดทั้งข้างคือเก่าจังได ชอดทั้งข้าง
ไปไกลๆกันจะมาไม่ดี เอาไปแล้วจับ
รถไถสิฆ่าต่อได้บัด รถไถสิฆ่าต่อได้บัดนี่
รถขนาดจริงนะรถรถรถใหญ่ก็นี่นะบ่ได้ดู
ไทยลงกับท่วมหัวแล้วแหละนี่
เลิกนี่ล้อให้มันปัดนะ
ใช้เลยหรือว่าไงทางนี้บ่ใช้เลย
โอเคถือว่าสำเร็จภารกิจพี่น้อง เกือบตายเบิ่งคุม <laughs> บ่เป็นง่ายเนาะ อ๋อคลิปนี้ก็ฝากไว้สำนี้เด้อพี่น้องเด้อเรียบร้อยแล้ว ได้หมู่มาซอย เกือบบ่รอด
ช่วยกันช่วยกัน
เออ
คนลาวคือกัน
ซอยกันเพิ่นนะ พอดีโฟสลงหมู่ก็ว่าอยู่ไสหมู่ก็ฝ่าวมาเลย มาแล้วเสือกขาดไปเส้นหนึ่ง ได้เข้าไปซื้อใหม่ถือว่าเรียบร้อยแล้วขอมกขอบใจพ่อแม่พี่น้องเนาะ ที่เข้ามาติดตามรับชมให้กำลังใจ เอาคลิปนี้บ่โอก็สิขอจบคลิปส่ำนี้เด้อพี่น้องเด้อ ไว้เจอกัน อี พี ต่อไปบ๊ายบาย ไป <laughs> บ่มานแล้ว บ่มานแล้วข่อยเออ ให้ยูทูบเบอร์หน่อยครับซะ เอาเนาะพี่น้องหลังจากที่เฮาขึ้นเรียบร้อยแล้วเสร็จสับเลย ก็สิได้เอารถมาล้างบัดนี้เนาะเพราะว่าบ่ไหวมัน เปื้อนแห้งพี่น้องเนาะ คือพี่น้องเห็นนั่นแหละมันบ่ไหว รถเปื้อนแห้งก็เลยเอามาล้างมาสีดข้างนอก มาสีดข้างนอก อ่ะ อ่ะ ให้เพิ่นล้างเพิ่นขัดให้ทางนอกเนาะ เพราะว่า ขี้ตมหลายแฮง พุ่นน่ะ โอ้เบิ่งขี้ตมพี่น้อง โอ้ <laughs>